สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะทุกท่าน MITSUBISHI ไทรทันนะคะ รถปี 2011 ค่ะ เครื่องดีเซล 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดาค่ะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น น็อตไม่ขยับ รอยอาร์คอยู่ครบ เอกสารมีครบนะคะ เครื่อง 2.5 นะคะ เป็นเครื่องดีเซลกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะคะ รถพร้อมขับสภาพขับขี่ได้ปกติ พิกัดดูรถได้ที่อำเภอชัยสถานจังหวัดน่านค่ะ 139,000 บาท สนใจโทรคุยโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนัดไปดูตัวจริงกันด้วยค่ะ ไปทดลองขับกันก่อนนะคะ เดินทางไปดูด้วยตนเองดีที่สุดนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ